สำหรับเรื่องถัดไปนะคะของลำต้นเนาะก็จะเป็นการตัดตามขวางนะคะในลักษณะของการเจริญเติบโตขั้นทุติยภูมินะคะแต่ว่าเดี๋ยวครูอันขอ เอ่อทบทวนจากก่อนหน้านี้ก่อนเนาะว่าการเจริญเติบโตขั้นปฐมภูมิเนี่ยนะคะมันมีการเจริญเติบโตตัดตามขวางแล้วมันหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็การเจริญเติบโตของลำต้นนะลักษณะเดียวกันกับการเจริญเติบโตของรากเลยนะคะก็จะเริ่มจาก promeristem นะคะพัฒนาไปเป็น primary meristem นะคะ promeristem คืออันนี้เนาะแล้วข้างในก็จะพบกับ เอส เอ เอ็ม นะคะ เอส เอ เอ็ม เนาะแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะคะกลายเป็น primary meristem ถ้าเป็น primary meristem เนี่ยนะคะก็จะระบุหน้าที่ได้แล้วเนาะอันนี้นักเรียนลองไปทวนว่า เนื้อเยื่อชั้นไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ protoderm ground meristem แล้วก็โปรแคมเบียมเนาะทีนี้หลังจากที่เขาเจริญเติบโตมาเรื่อยๆค่ะก็จะเข้าสู่ primary growth ซึ่งเราเรียนไปแล้วเนาะว่า primary growth เนี่ยการเจริญขั้นปฐมภูมิในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่พอตัดตามขวางจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ในหัวข้อนี้นะคะในเรื่องนี้เราก็จะไปต่อกันที่ secondary growth นะคะการเจริญเติบโตขั้นทุติยภูมิหรือขั้นที่สองนะทีนี้อย่าลืมว่าโน้ตไว้ก่อนนะคะว่า secondary growth มันจะเกิดได้ในเฉพาะพืชใบเลี้ยงคู่เนาะเพราะว่า secondary growth เหมือนเดิมเลยนะคะก็คือเกิดจาก lateral root lateral meristem นั่นเองนะคะหรือ cambium เนาะ เนื้อเยื่อเจริญด้านข้างนะคะ ลักษณะการเจริญเติบโตนะก็จะคล้ายๆกับการเจริญเติบโตในรากเลยนะคะที่เป็นการเจริญเติบโตขั้นที่สองหรือขั้นทุติยภูมิเนาะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะจริงๆลักษณะเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรแล้วเราก็จะมาดูในภาพใหญ่อันนี้นะคะว่า secondary growth นะคะของลำต้นนะคะที่ทำให้เส้นผ่าศูนย์กลางมันยาวขึ้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเนี่ยอ้วนออกด้านข้างเนี่ยนะคะมันทำยังไงเนาะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะก็เหมือนที่เราเรียน รากไปเนาะว่าถ้าเป็น primary meristem นะคะจะพัฒนาเป็น primary tissue เนาะ primary tissue เนี่ยนะคะเราก็อาจจะบอกได้ว่าอันนี้มันก็คือ primary growth เนาะ primary growth นะคะ ทีนี้ในขั้นต่อไปเนี่ยนะคะไอ้เจ้า lateral meristem ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าจะมีสองชนิดนะคะมี cork cambium กับ vascular cambium เนี่ยนะคะเขาก็จะพัฒนาให้เนื้อเยื่อนะคะที่เป็น secondary tissue เนาะหรือว่าเป็น secondary growth นั่นเองนะคะ อ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในเรื่องนี้กันนะคะในวันนี้เนาะ ทีนี้เหมือนเดิมนะคะสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก่อนเลยนะคะในการเจริญเติบโตขั้นทุติยภูมิคือแคมเบียมสองชนิดนี้เนาะที่เราได้พูดไปแล้วนะคะเหมือนเดิมเนาะถ้าเจริญออกด้านนอกได้อะไรได้เข้าข้างในได้เป็นอะไรนะคะซึ่งเหมือนกับในรากเลยเนาะเจริญออกด้านนอกนะคะได้เป็น secondary phloem นะคะอ๋อโอเคนะคะ ขอโทษทีนะคะเดี๋ยวเราลองหาก่อนเนาะ ลองหา vascular cambium กับ cork cambium ในภาพตัดตามขวางจากด้านซ้ายเนาะ ภาพด้านซ้ายสุดตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น primary growth เนาะ อ่าอย่าลืมว่ามันเป็น dicot stem นะคะ ลำต้นคือใบเลี้ยงคู่นะคะเนาะแล้วก็ส่วนภาพอันนี้นะคะ ภาพด้านขวาอันนี้เป็น secondary growth นะคะ อ่านักเรียนลองหา vascular cambium กับ cork cambium ก่อนค่ะ เจอไหม อ่าเจอแล้ววงกลมไว้เลยนะคะ อ่าอยู่ตรงนี้เนาะ vascular cambium กับ cork cambium นะคะ ก็คือแค่เส้นเส้นเดียวเนาะ เส้นตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ ที่เป็น vascular cambium นะคะ เนื้อเยื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั้นนะคะเนาะเพราะแคมเบียมเนี่ยนะคะ มันจะมีแค่เนื้อเยื่อ หนึ่งถึงสอง ชั้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ขนาดความกว้างของชั้นอันเนี้ยชั้นเนื้อเยื่อนี้มันจะค่อนข้างบางนะคะ เราจะระบุไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเนาะ ทีนี้พอเขา label มาให้นะคะ เขาก็จะพัฒนาให้ได้เป็นเนื้อเยื่อข้างในกับข้างนอกแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นใน vascular cambium นะคะ เจริญออกด้านนอกนะคะ เจริญออกด้านนอกเนาะ ก็จะได้เป็น secondary phlo secondary phloem นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็เจริญเข้าด้านในนะคะ ได้เป็น ได้เป็น secondary xylem นะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทีนี้ใน cork cambium นะคะ cork cambium เราเจอแล้วนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้เนาะ เจริญออกด้านนอกนะคะ เจริญออกด้านนอก ได้เป็นอะไรคะนักเรียน ได้เป็น cork เนาะ อ่าเขา label ไว้ให้นะคะ แล้วก็เจริญเข้าด้านในนะคะ เจริญเข้าด้านในได้เป็น phelloderm นะคะ ทีนี้ในภาพเนี่ยมันอาจจะเห็น phelloderm ไม่ได้ชัดมาก เพราะว่าเขาไม่ได้สร้าง phelloderm เยอะขนาดนั้นนะคะ ในภาพก็เลยไม่ได้ label ไว้ให้นะคะ แต่ว่ามีการสร้างเกิดขึ้นเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นลักษณะค่ะก็คือมันก็จะค่อยๆขยายออกด้านข้างไปเรื่อยๆเนาะนักเรียนสังเกตนะคะ อันนี้นะคะ ที่เขาสร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ มันออกทางด้านข้างเนาะดันให้เนื้อเยื่อตรงนี้นะคะ ออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นผ่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ตอนที่เป็น secondary growth ก็จะใหญ่กว่านั่นเองนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ให้นักเรียนลองดูภาพนะคะ ลองดูภาพเนาะ อันนี้ครูเอาภาพมาให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ เราลองดูภาพก่อนก็ได้อ่ะ ลองช่วยกันดูก็ได้นะคะ อันนี้นะคะฝั่งนี้นะ รูปมันเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นสองรูปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น primary growth นะคะ ฝั่งนี้เป็น primary growth เนาะ ส่วนฝั่งด้านขวาของภาพนี้นะคะ เป็น secondary growth เนาะ นักเรียนสังเกตนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ฝั่งด้านซ้ายแค่นี้เองนะคะ ส่วนฝั่งด้านขวานะคะ ตั้งเท่านี้เนาะ ทีนี้สิ่งที่เพิ่มมานะคะ เหมือนเดิมเวลาที่เราดู secondary growth เนาะ ให้นักเรียนหาแคมเบียมหาเลย หาได้เป็น สอง อันนี้นะคะ เห็นไหมเจริญเข้าด้านในอขอโทษค่ะ อยู่ข้างในนะคะ คือ primary xylem เนาะ แล้วก็เจริญเข้าด้านในได้เป็น secondary xylem ตัวนี้นะคะ แล้วก็เจริญออกด้านนอกเนาะ ได้เป็น secondary phloem นะคะ เพราะฉะนั้น primary phloem ก็จะอยู่ข้างนอกถัดออกไปอีกเนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวรูปถัดไปมันจะมี ไล่การไล่ลำดับของเนื้อเยื่อให้ดูเนาะไม่ต้องกังวลนะคะ ทีนี้นะคะ คอคัมเบียมเนี่ยนะคะก็จะมีการเจริญด้านเข้าด้านในนะคะแล้วก็ออกด้านนอกอย่างที่เมื่อกี้เราดูรูปไปเนาะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะหนูหาแคมเบียมก่อนนะคะหาแคมเบียมก่อนเนาะ แล้วก็พอเรารู้เห็นไหมคะแคมเบียมมันจะประมาณแค่นี้เองนะคะประมาณ สองถึงสาม ชั้นเซลล์นะไม่เยอะนะคะแล้วก็มันจะลักษณะเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ ฉะนั้นมันจะหาค่อนข้างยากนะคะ ะทีนี้นะคะ ดูรูปนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่ได้มานะคะ vascular cambium เนาะเจริญเข้าด้านในนะคะเจริญเข้าด้านในได้เป็น ด้านในนะคะได้เป็น secondary xylem เนาะเจริญออกด้านนอกนะคะได้เป็น secondary phloem นะคะะเพราะฉะนั้นลองดูนะ อันนี้นะคะทั้งหมดตรงนี้นะคะ คือ secondary xylem นะคะ ฉะนั้นถัดเข้าไปนะคะตรงประมาณตรงนี้นะคะก็คือประมาณตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะนักเรียน ถัดเข้าไปจาก secondary xylem อ่าตรงนี้ก็คือเป็น primary xylem นั่นเองนะคะ primary xylem นั่นเองเนาะแล้วก็อันข้างในสุดนะเดี๋ยวอันเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะสีฟ้า อันนี้คืออะไรคะ อ่าอันนี้ก็คือข้างในสุดเลยค่ะก็คือพิษนะคะไส้ไม้นั่นเองนะคะ โอเคนะคะเราลองดูต่อเนาะถ้าเป็น คอแคมเบียมนะคะคอแคมเบียมเนี่ยนะคะมันก็คือแค่ หนึ่งถึงสอง ชั้นเซลล์เหมือนกันนะประมาณนี้นะคะนักเรียนวาดตามก็ได้เนาะ อันนี้คือครูอันประมาณเอานะคะดูจากลักษณะของเนื้อเยื่อว่ามันต่างจากอันที่อยู่ข้างๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ซูมรูปขนาดนั้นเนาะถ้าจะดู ลักษณะของเซลล์ลักษณะของเนื้อเยื่อคอแคมเบียมเนี่ยนะคะเพื่อบอกตำแหน่งที่พบจริงๆนะนักเรียนต้องซูมต้องขยายขนาดแบบเยอะมากนะคะทีนี้เราระบายเราเขียนไปแล้วว่าไอ้เจ้าสีฟ้าตรงนั้นนะคะมันคือคอแคมเบียมเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถัดเข้ามาด้านในนะคะก็จะมีประมาณตรงนี้นะอ่าประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณตรงนี้นะคะถัดเข้ามาด้านในนะคะเป็นเนื้อเยื่อที่เกิดจากคอแคมเบียมนะคะก็คือเฟลโลเดิร์มเนาะเฟลโลเดิร์มนะคะแล้วก็ถ้าเรามองถัดออกไปด้านนอกเนาะอันนี้จะติดสีแดงค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่เขาจะเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะคะก็คือไอ้เจ้าคอร์กตัวนี้นะคะดังนั้นนะเราก็จะได้ประมาณนี้นะอย่าลืมว่าวิธีการนะคะถ้าเราให้รูปมานักเรียนหาก่อนว่า vascular cambium อยู่ตรงไหน cork cambium อยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะว่า อันนี้นะคะเน้นว่าการที่นะคะจะสร้าง vascular cambium เขาจะแบ่งเซลล์เนี่ยนะคะเขาจะสร้างไซเลมนะคะเร็วเร็วกว่า โฟลเอมนะคะเติมให้หน่อยนิดนึงนะคะจะ ก็คือจะสร้าง secondary xylem นะคะได้เร็วกว่า secondary phloem นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เนื้อเยื่อที่เราจะเห็นนะในพืชที่มีการเจริญขั้นทุติยภูมินะเราจะเห็นไซเลมนะคะเราจะเห็น secondary xylem ค่อนค่อนข้างมากเลยนะคะ นะส่วนเจ้า cork cambium เนาะเอ่อ cork cambium นะคะก็จะพัฒนานะคะเจริญแบ่งเซลล์ได้เป็น phelloderm กับ cork นะคะทีนี้ cork เนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะคือชื่อว่า phellogen นะคะ phellogen นะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะจะเรียก cork ก็ได้นะคะหรือว่าจะเรียก phellogen ก็ได้นะคะสามชั้นนี้นะ มี phelloderm นะคะ cork cambium แล้วก็ cork นะคะจะรวมกันเรียกว่าเป็น periderm ซึ่ง periderm จัดอยู่ในเนื้อเยื่อชั้นไหนคะ อ่าเนื้อเยื่อผิวเนาะ dermal tissue นะคะ dermal tissue เนาะแต่เป็น dermal tissue ที่มาทำหน้าที่ในการเจริญขั้นทุติยภูมินะคะแทนใครคะนักเรียน ถ้าเป็นตอนแรกนะคะ dermal tissue ที่เป็น primary growth คือใครคะ อ่า dermal tissue ที่เป็นอ่าเขียนไว้ให้นิดนึงนะคะ dermal นะคะ dermal เผื่อใครยังนึกไม่ออกเนาะ dermal tissue นะคะ ที่เป็น primary growth นะอันนี้ก็คือเกิดมาอันแรกก็มีเลยอันนี้คือ epidermis นะคะ อ่าถ้าใครยังจำไม่ได้นะเนี่ยอาจจะกลับไปทวนเรื่องเนื้อเยื่อพืชนะคะในเรื่องแรกที่เราเรียนเลยนะคะเสร็จแล้วพอมีการเจริญเติบโตขั้นทุติยภูมิเนาะเขาก็จะมีการสร้างเป็น periderm ออกมานะคะมาทำหน้าที่ทดแทน epidermis เนาะ อ่ะให้นักเรียนนะคะลองเรียงลำดับนะคะโครงสร้างนะคะจากข้างในออกข้างนอกนะคะว่าเป็นยังไงเนาะจริงๆเนี่ยในภาพเขา label ไว้ให้อยู่แล้วนะคะนักเรียนลองลองทำดูก่อนนะคะว่าอันไหนข้างในสุดไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะเริ่มจากตรงกลางก็ได้นะคะเขาให้เริ่มจากตรงกลางข้างในสุดเนาะเพราะฉะนั้นคือตรงนี้นะคะ อ่าตรงที่อันสีเขียวตรงนี้ไว้คืออะไรคะ อ่าคือ pith เนาะ pith เนาะอันนี้ที่เราดูอยู่นะคะมันคือ มันคือ dicot stem เนาะที่มี secondary growth แล้วอ่าเดี๋ยวครูอันเขียนไว้ให้มุมบนซ้ายตรงนี้นะคะ secondary growth นะคะ dicot stem โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตอบข้อนี้เนาะอ่าช่วยกันก่อนนะคะเป็น pith นะคะแล้วก็ถัดออกไปนะคะจะเจออะไรบ้างลองเขียนดูค่ะ โอเค ถ้าใครยังเขียนไม่เสร็จนักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดูเฉลยเนาะ ทีนี้มาค่ะ มาลองช่วยกันนะคะ ก็จะเป็นข้างในสุดเนาะ เป็นพิษนะคะ ทีนี้สิ่งที่ติดกับพิษเนี่ยนะคะ ก็คือไอ้เต้าสีม่วงเข้มนะคะ สีม่วงเข้มตรงนี้นะคะ สีม่วงเข้มตรงนี้เนาะ อันนี้นะคะคืออะไรล่ะ เขาเขียนไว้แล้วนะคะ เป็น primary xylem นะคะ ครูอันขอเขียนย่อนะ อ่า ต่อไปค่ะ จะกลายเป็นอะไรคะ ถัดออกมาอีกนะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะนักเรียน เจอไหม อ่า เขาเลเวลไว้แล้วเนาะ เป็น secondary xylem นะคะ ถัดออกมานะคะ เราจะเจอขอบขอบนี้นะคะ อ่า เราจะเจอขอบนี้นะคะ ขอบนี้เนาะ ขอบนี้เขาเลเวลชื่อไว้ว่าเป็น vascular cambium อ่า vascular cambium เนาะ แล้วก็ถัดออกไปค่ะ เราก็จะเจอเป็นอะไรคะ สีเขียวเนาะ secondary phloem นะคะ แล้วก็จะเป็น primary phloem นะคะ primary phloem เนาะ โอเคค่ะ ถัดออกมานะคะ เราจะเจออะไรอีกนะ ตอนนี้เราถึง primary phloem เนาะ จริงๆ ตำแหน่งนี้เนาะเขาไม่ได้ label ไว้ เพราะว่ามันจะเหลือค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ มันจะเหลือค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ นักเรียนคิดว่ามันคืออะไร อ่ะ เราอาจจะเพิ่มไปอีกอันนึงนะคะ เป็น cortex เนาะ เสร็จแล้วในชั้น cortex เนี่ยนะคะ เราก็จะพบกับเนื้อเยื่อผิวใช่ไหม เนื้อเยื่อผิวที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็คือ phelloderm นะคะ ซึ่งจริงๆตรงนี้นะคะ เราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้เนาะ เราทราบอยู่แล้วว่า periderm นะคะ มันจะมี phelloderm ขอโทษค่ะ เมื่อกี้ควรไม่แน่ใจควรพูดผิดหรือเปล่านะ เออเอาใหม่เนาะ ก็จะเป็น cortex นะคะ แล้วก็เป็น periderm หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ก็จะเป็น cortex แล้วก็เป็น phelloderm นะคะ phelloderm เสร็จแล้วเป็น cork อะไรคะ cork cambium นะคะ cork cambium สุดท้ายอันนอกสุดนะคะ ก็คือ cork นั่นเองเนาะ อันนี้คือเขียนเต็มแบบทุกอย่างเลยนะคะ อ่า โอเค นี้เราไปดูต่อเนาะ อันนี้มีเฉลยให้นะคะ จริงๆเหมือนกันเนาะ ภาพนะคะ เราเอาภาพตัดตามขวางมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็น primary หรือ secondary growth คะ อ่า เป็น secondary growth เนาะ ตอนนี้เราเรียน secondary growth อยู่เนาะ อันนี้เป็น secondary growth นะคะ dicot stem เหมือนเดิมเนาะ พอเป็น secondary growth แล้วก็จะพูดถึงแต่ dicot เนาะ อ่ะ เราดูเนื้อเยื่อนะคะ ก็จะมี pith เนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไซเลมนะคะ แล้วก็มีโฟเอม แล้วก็มี periderm นะคะ สังเกตนะคะว่าไซเลมเนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่แบบค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาที่เราตัดตามขวางออกมาเนาะ อันนี้แค่เป็นพืชไม่กี่ปีเนาะ ไม่ใช่ต้นใหญ่นะคะ อันนี้นะ แล้วก็มีพระเอกของเราที่จะเห็นได้ชัดมากๆนะคะ คือ vascular cambium นะคะ แต่ว่าครูอันไม่ได้ label cork cambium เห็นไหมครูอัน label เป็น periderm ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เห็น cork cambium ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเนาะ ก็เลย periderm เนี่ยก็เลยเขียนแค่ periderm นะคะ ไม่ได้แบบไล่เป็นชั้นๆไปนะคะ นะอันอันนี้เหมือนเดิมนะคะ ให้ดูสีเนาะ เราก็จะเจอ pith นะไซเลมนะคะโฟลเอมนะคะ แล้วก็ periderm ตามนี้นะคะ ทีนี้มีคำศัพท์เพิ่มให้สองคำนะคะคำแรกนะคะ คือคำว่า wood นะคะ เนื้อไม้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูนะคะ wood เนื้อไม้นะคะ ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่ออะไรบ้างคะ มันคือ pith บวกกับไซเลมนะคะไซเลมเนาะ อันนี้รวมทั้ง primary และ secondary เลยเนาะ อ่า ก็คือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า bark นะคะ เปลือกไม้นะคะคำว่า bark เนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่ออะไรบ้างคะ ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อ phloem นะคะ phloem นะคะ นะเหมือนเดิมว่า phloem นี้ก็คือทั้ง primary และ secondary นะคะ แล้วก็บวกกับอันข้างนอกสุดก็คือ periderm นะคะ periderm นะคะ สังเกตนะคะ มันจะมีอยู่เนื้อเยื่ออยู่ชั้นหนึ่งเนาะที่ไม่ได้อยู่ในทั้ง wood และก็ bark นะคะ เนื้อเยื่อนั้นก็คือ vascular cambium เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาแบ่งให้มันเป็น wood กับ bark เนี่ยนะคะ เขาจะแบ่งตาม vascular cambium นะคะ อ่ะ ลองดูนะคะเราเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ เขียนเป็นสรุปของตัวเองว่าเป็น wood นะคะ แล้วก็คั่นด้วย vascular cambium นะคะ vascular cambium นะคะ แล้วก็เป็น bark อยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะโอเคนะ แล้วหนูอาจจะเขียนไว้ข้างล่างนะคะว่า wood เนี่ยมันคือ pith นะคะ บวกไซเลมแบบนี้นะคะ ส่วน bark นะ bark มันคืออะไรคะ โฟเอมนะคะ โฟเอมบวก periderm นะคะ แบบนี้ก็ได้เนาะ จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะ แล้วเพราะฉะนั้น vascular cambium จะเป็นเนื้อเยื่อชั้นที่แบ่งว่าอันไหนจะเป็น wood อันไหนจะเป็น bark เนาะคำว่า wood คือเนื้อไม้นะคะคำว่า bark คือเปลือกไม้นะคะทีนี้ลักษณะนะคะของคำว่าเปลือกไม้เนี่ยนะคะ เราลองดูเนาะ เราน่าจะเคยเห็นพืชที่มีลักษณะประมาณนี้เนาะ ก็คือมันจะมีส่วนเนี้ยค่ะ ที่เป็นแบบที่เราสามารถดึงเขาออกมาได้อะค่ะเนาะ ส่วนเนี้ยคือ bark นะคะ นักเรียนสังเกตอ่ะดูรูปนี้ก็ได้นะคะ bark คือตรงนี้เนาะ นิดเดียวเองนะคะ คือน้อยมากๆเนาะ แล้วก็มันสามารถร่อนแล้วก็ออกไปเลยได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะค่อนข้างแข็งแรงเนาะคือ wood เนาะเพราะว่า wood ประกอบไปด้วยไซเลมค่อนข้างเยอะเนาะก็คืออันนี้เนาะอย่างรูปนี้ก็คือส่วนที่อยู่ข้างในนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมาเรียนไซเลมต่อเนาะว่ามันจะมีคำศัพท์อื่นๆอีกไหมนะคะ เกี่ยวกับไซเลมนะ จริงๆมีอีกเยอะเลยเนาะที่เกี่ยวกับการจากลักษณะของไซเลมต่างๆนะคะสำหรับวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ